สวัสดี FC นะคะ เราก็จะมาสรุปเลขเข้ากันเนาะ หวยออกไปแล้วนะคะ หวยออก เดี๋ยว กฎของหวยกฎของ YouTube ไปไหนไปแล้ว ก็บอกเอาแล้วกันเนาะไม่รู้ไปวางไว้ไหน เราไม่สนับสนุนเล่นการพนันผิดกฎหมายเนาะ เลขออกนะคะ ออก 481 และ 90 ก็สองตัวล่างไม่ผิดหวังเนาะเข้าชุดเด่นเลยตรงๆกันไปเลยเนาะ90เข้า สองตัวล่างเข้าตรงเลยเนาะ เข้าชุดเด่นก็ดีใจนะที่ให้เข้า เดี๋ยวแต้มไว้ก่อน แอดก็ได้ ทุนคืนไม่ขาดทุนนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่นหวยสองตัวล่างเนาะ ต่อมาก็สองตัวบนนะเพื่อน เห็นกันเนาะสองตัวบน สองตัวบนแอดให้18นะคะในชุดรอง เสียดาย มันออก481นะ ก็ในชุดรองตัวกลับ สามตัวไม่มีนะคะสามตัวไม่ได้จับชุดโต๊ดให้เนาะ อันนี้คือชุดเต็มสูตรที่แอดวาง นี่ค่ะสามตัว สามตัวไม่เข้าคู่โต๊ดไม่เข้านะคะ นี่จะสี่ มี นี่ค่ะเด่น แอดให้เด่น หลักร้อยนะคะ เพื่อนเห็นเนาะเด่น2 4ก็เข้าไปที่4นะคะหวยออก481เสียดายไม่ได้จับ481นะคะ ต่อมาก็จะเป็น ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นมาอยู่ที่ ช่องที่ ช่องที่4เลยนะคะ คือ4ตัวแรกแต่งวดเนี้ย มันไปไกลเกินอันเนี้ยโอเคเพราะมันเป็นขั้นกระไดเนาะอย่างแอดบอกมันจะอยู่ประมาณ 2-3 ช่องเนี้ยถ้าติด2ตัวก็ให้เก่งให้เล็งแค่2ช่องนี่มันติดตัวเดียวนะคะ ออกนะคะ481กับ90นะคะ ก็เข้าไปนะคะที่8ติด10หน่วยนะแอดก็มาสรุปเฉยๆเนาะก็เจอกันก่อนหวยออกเนาะไม่คุยนานนะคะ ก็เสียดายไม่เข้าชุดโต๊ดเนาะก็ขอจบคลิปแค่นี้ ก็ให้ดูตามที่แอดสรุปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ว่ามันเข้าเลขให้เข้าบ่อยไหมหรือไม่เข้าบ่อยดูคลิปสรุปไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าสรุปเนี่ยจะบอกว่าเข้าหรือไม่เข้า คือถ้าจะไล่ดูคลิปที่ผ่านมานะคะ ดูคลิปสรุปได้เลยค่ะว่าเข้าหรือไม่เข้าแอดก็จะมาสรุปแบบนี้ทุกๆครั้งที่หวยออกเนาะเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจไปย้อนดูเอ้ยมันให้เข้าไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็ดูคลิปสรุปเลยนะก็จะมาสรุปบอกเลยว่าเลขเข้าอะไรบ้าง เลขเข้าไม่เข้าจะอยู่ในคลิปสรุปเลย ถ้าเห็นว่ามันพอจะมีเป็นข้อมูลก็ ติดตามนะคะ กดติดตามและกดดู เราก็จะมาลงให้ เราจะไม่พูดยาวนะคะ คือไม่ได้มาตั้งสูตร เพราะเราใช้สูตรของอาจารย์หลายๆคนมาจับมาชนนะคะ แล้วก็จะมาจับว่าชุดไหนมันน่ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆถ้าดูกันประจำก็พอแอดลงมาคลิปมาก็เป็นปีกว่านะคะหรือ2 ปีเข้าปีที่2แล้วเข้าปีที่2แล้วนะโอเคนะคะเพื่อนๆก็ขอจบคลิปแค่นี้ก็ขอบคุณFC ที่กดติดตามแอดแล้วก็เข้ามาดูแอดนะคะ งวดหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ